สวัสดีค่ะมาตลาดสดอีกแล้วนะคะ
สวยอยู่นะร้านนี้
ปลาดิบอันเนี้ยไปจิ้มอะไรอร่อยนะทำสลัดเหรอ
กินสลัดค่ะเกี๊ยวสลัดอร่อย มันกรอบหวาน เหมือนหัวไชเท้าบ้านเราอะรสชาติอะ
อ่า คล้ายๆหัวไชเท้าแต่บ้านเราก็รู้สึกเอามาขายแล้วนะลาดิดปลูกกันแล้วนะ นี่บ้านเราที่เรารู้จักนี่
ไอ้นี่
ประเทศนอกเขาเรียกอะไรนะเดียว
ดิว
ดิวเหรอ
ดิวดิว สวยอยู่นะ
ประเทศไทยเนี่ยมันต้นกำเนิดมันมาจากประเทศไหนนะ
โอ้ยมัน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เพราะว่าเขาเรียกผักชีลาว
ที่ลาวเออบ้านเราก็มีคือประเทศที่อยู่ร้อนๆอ่ะเมืองร้อนๆอ่ะ
อืม อืม แต่มันเป็นพืชของประเทศอังกฤษที่เขา กินกันดีมากเลย
มันเป็น herb เนี่ยเป็น
ดิว ตอนนี้ป้าอ้อมก็จะพามาร้านอินเดียนะคะ มาดูมะกอ
เอาไปสักลูกหนึ่งก็พอ
มะกอ <laughs> มะระก็ มะระนี่ก็อร่อยนะมะระ
อันนี้ก็มีหัวปีก็มีค่ะ
หัวปีก็มีขายนะหัวปีอ่ะ นางเอกพามาซื้อมะกอกับ
แต่ได้มะเขือไม่มีมะเขือหรอวันนี้โอ้ตาย
ที่นี่แหละเขาจะกินกระเจี๊ยบกันเยอะมาก
ไม่มีมะเขือพี่อ้อม
ไม่มีก็ไม่ซื้อ
โอ้นี่อร่อยน้อยหนา
มันน้อยหนาหรือมันอะไร
น้อยหนาน้อยหนา
มันพันธุ์น้อยหนาประเภทพันธุ์ไหน
นี่เหมือนบ้านเราอันนี้บ้านเราอันนี้แบบบ้านเรา
เออนั้นมันจะเหมือนบ้านเรา
แต่อันนี้ก็อร่อย
อืม
เขาเรียกว่าแอปเปิลคัสตาร์ดที่เนี่ย
อืม แต่คนที่ประเทศนี้เนี่ยเขาจะกิน เนี่ยหัวลูกตำถ้าใครรู้นะมันเป็น ต้นตำลึงที่มีลูกหรือเปล่า นี่ไงมะเขือ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาเลือกให้พี่ด้วยเนี่ย
โอ้ อ่อนอ่อนมากพี่อ้อมสดสุด
นี่กระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบ
สดสดเลย
เดี๋ยวมะเขือนะมันก็ได้แต่มะเขือลายนะเนี่ยพี่เห็นนะ
โอ้ยที่เรากินเมื่อวานอ่อนเอ้า
เลือกเก่งเลือกให้หน่อย
อ่อนอ่อนอ่อน อ่อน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 
เดี๋ยวเลือกมะเขือนะคะ ให้น้องสาวคนสวยเลือก
โอ้ยเห็นมะเขือแล้วหายหนาวเลย
อยู่บ้านนอกอยู่เมืองไทยนะโอ้ยถูกๆอยู่ที่นี่รู้ไหมมะเขือโลละกี่ร้อย
<laughs>
มะเขือลายนี่ประมาณโลกี่ปอนด์
5 ปอนด์ 5 4 20 200
โลละ200กว่าบาท
โอ้ 200
กินกันไป
กินไปห้ามบ่น ใช้เงินได้รับเงินเดือนปอนด์ก็กินจ่ายเงินปอนด์เนี่ยแหละ เอาเยอะป่ะพี่อ้อม
น่าจะสัก ครึ่งกิโลก็พอ
ใส่ตู้เย็นไม่ได้นานนะไม่ต้องมาบ่อยๆด้วย นี่ไงของพี่อ้อมนี่
เออ
เพราะเตยจะใส่ถุงนั้นมันกิโลเดียวกันกับมะละกอไง
เอามา โอ้ราคาเดียวกัน
อืม
พอแล้วครึ่งกิโล
เยอะมากเลยดิ
มันไม่กิโลนึงแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้กิโลนึงแล้วนะ
ออกไหม ออกไหม ออกสักหน่อยไหม
เพราะว่าถ้าไม่ได้แกงเขียวหวานมันจะเน่าก่อน
เออใช่ใช่เอ้ยแต่กินน้ำพริกอร่อยเด้อ
งั้นกลับไปตำน้ำพริกสิ
เอาออกบ้าง เอาออกบ้างลูกใหญ่ๆเอาออก พอป่ะ
ไม่เอาก็ พอ เพราะมันกินคนเดียวไงไม่มีลุงโลช่วยเธอก็มีลูกชายช่วยไหมเนี่ย
เลยเอาใส่ ฮะ
ลูกชายช่วยกินไหม
คนกลางกินค่ะคนอื่นไม่กิน
อืม
แต่ตัวก็จะเอาใส่แกงเหมือนที่บ้านนั่นแหละ เอาใส่แกงแล้วก็
อืม
กินสดๆก็
มันมีบวบเหลี่ยมก็มีขายนะคะบวบ โซนนี้ก็จะโซนเอเชียคล้ายๆประเทศเราจะมีของที่ คล้ายๆประเทศเราเยอะ พริกแดงพริกอะไรก็มีขาย ถ้าเราจะกินพริกกินอะไรจะมากิน มาซื้อที่ร้านนี้
Oh, is the
And yeah,
จะมาซื้อปา
potato? Oh,
potato and this
ราต้า
okay.
thing. Aloo means
เขาไปกิน
We look for the pancake, not pancake, a
potato.
ปาเตโต้
roti. Roti?
เอาอัน นี้ก็ได้เอาอันนี้
Plain roti? Yeah.
Yeah.
เอาอันนี้ให้พี่อัน
อ๋อเอานี่เหรอ นี่อันนี้มันนะ มันฝรั่งนะ
Yeah.
อันนั้น plain โรตีอันนี้
This is roti.
อ๋อ
อันนี้เป็นโรตีเหมือนบ้าน
24 piece inside.
เรา
24 piece inside.
แต่อันนี้พี่กินอันนี้
399.
เหรออ๋อ she says she eat that one.
พี่ I eat like this.
Yeah. Okay.
Okay, yeah.
Yeah, sorry. Sorry. Yeah.
What is one same?
529. Hmm? This is sweet. It's on the sweeter side. Very nice.
Alright.
399. Puran Puri. You can just open
How much this one?
Yeah.
just micro 30 seconds and have very nice and sweet.
ว้าวใส่
Yeah.
ไมโครเวฟด้วย
How much you pay?
399. This also you can have
T O 399.
this 2 pound. You can have with vegetable, meat, anything with tea also.
อ่า
อืม
สดสด
สดสดเลย
ปอนด์ 50เลยอันนี้2 ปอนด์ 10โอ้ยถูกมากอ่ะ
อันนี้เรียกอะไรวะ
อันนี้ราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่สองแพ็คปอนด์
อืม
10ถูกมากอ่ะ
สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลย เห็นลูกมันน่ากินมากเลยนะ ไอ้พัมมันนี้มัน สับปะรดนะคะ
หวานเจี๊ยบเลยอะไรอย่างเงี้ยหวานสุดๆเลยแหละ
ลูกใหญ่ๆ เอาไปทำ
3 ปอนด์ลูกหนึ่งอ่ะ
เอาไปทำไหมเนี่ยอะไรนะไอ้บาร์บีคิว อันนี้ปอนด์50อยู่เซียงุ่นโชว์นะโชว์องุ่นเสียลูกเป้งๆมันพันอะไรของมันเนี่ย
ไม่รู้มันมีเม็ดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันมีเม็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ปอนด์50 40กว่าบาทถึงถุงนึงเนี่ย
ไม่ใช่กิโลละ 3 ปอนด์ 50
เออกิโล อ๋อคิดว่ามันใส่เป็นถุง
เออมันเป็นถุงไปแล้ววะไม่น่าใช่หรอกพี่ว่าไม่น่าจะหนัก
เหมือนก็ถุงละโลถุงละโล
เออใช่ก็น่าจะ3 ปอนด์กว่าๆโอ้ยน่ารักมากเลยพี่อ้อม
ตลาดสดนะคะ
พี่อ้อม มันมีถุงใส่ให้ด้วยน่ารักมาก
อืม เท่าไหร่อันเนี้ย2 ปอนด์ 50
ใช่ใช่โอ้ยมันชั่งเป็นกิโลเหมือนกัน มันชั่งเป็นกิโล
กิโล5 ปอนด์เหรอ
กิโล5 ปอนด์ 50ค่ะ
ไอ้พวกนี้ก็หลอกเหมือนไทยไหม
ฮะ น่ากินมากอ่ะเดี๋ยวซื้ออะโวคาโดหน่อย
ขายเป็นโลเหมือนกันมั้ยน่ะ
ค่ะ
เป็นโลเหมือนกันเหรอ
เป็นลูกค่ะลูกละ9 9 9
อันนี้ก็มะเขือเทศนะคะ ตลาดสดไทย มะเขือนี่มันจะอ่อนหวานเลยนะ
อันนี้แตงแบบเหมือนบ้านเราอะนะ
ก็มะเขือ จะพูดแตง
แตงเหมือนบ้านเราอะเนาะ
จะพูดแตง
เหมือนบ้านเราเลยนะเนี่ย
นั่นมะเขือไปผัด ที่เมืองนอกก็จะมีมะเขือยาวก็จะมีสไตล์นี้นะคะ ผักชอยผักชอย
ที่เนี่ยไปทำอะไรกินอ่ะ
ผัดพริกหมูนะป่ะ
ฮะน่ากินอยู่นะเอาสักอัน น่ากินอยู่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะปอนด์ 50
ผักชอยมันก็กรอบเลยนะ
ปอนด์50ก็โอเค
ต้องเอาไปผ่า ผัดน้ำมันหอย
อะไรอ่ะ นี่เหรออืมใช่
เนี่ย
วันนี้ซื้อไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันยังมีอยู่ว่างไงแต่ว่า
ที่ผักก็กินไม่ไหวแล้วเมื่อวานนี้ก็ซื้อไปแล้วยังอยู่ที่กินกัน
ผักสลัดชอบผักสลัดเลย
ไม่ซื้ออะไรละ เชื่อมีลูกไอ้นั่นไง
ลูกอะไร
จะซื้อให้ลุงโล
เจอรี่เหรอ
พี่บอกว่าเดี๋ยวพี่ไปพี่ซื้อให้ลุงโลบอกว่า รออีกเดี๋ยวนึงนะมันจะถูก
ใช่มันยังตอนนี้ไม่ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ไงเพราะมันมาเจอหนาวมันมาเจอหนาวด้วยไง
ตอนนี้มันแพงอยู่ โอ้ยว่าไม่เอาผักชีลาวไปสักสองกำ เอาไปก็ เห็นแล้วมันแบบว่ามันกรอบเลย มาตนัดสควอต ผักคัดสดๆนี่นะคะบรรยากาศผักตลาดสดของประเทศอังกฤษนะ ในทาวข้างบ้านป้านะคะ ตรงนั้นก็คนจ่ายเงิน ก็แค่นี้ก่อนนะคะกับป้าอ้อมนะคะมาจ่ายตลาดวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะกับป้าอ้อมนะคะเข้ามาดูกด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะในโลกนี้นะคะ